วันนี้ฮะเรามาดูการเตรียมน้ำที่จะปลูกนะครับ เนี่ยในกล่องปลูกเนี่ยวันนี้ผมเตรียมน้ำเนี่ยผมก็ใส่ปุ๋ยไป 90 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร พูดผิดครับไม่ใช่ 90 ซีซีน้ำ1ลิตร 90 ซีซีต่อกล่อง ก็คือประมาณ4 ซีซีอะครับต่อน้ำ1ลิตร ในกล่องนี้มีน้ำอยู่ 22 ลิตร ก็แทนค่าเลยให้ปุ๋ย A 90 ปุ๋ย B 90 ผมไม่ให้ถึง100แล้วนะฮะเพราะว่า 90 ซีซีก็เพียงพอต่อรอบการปลูกหนึ่งครั้งนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องเติมปุ๋ย อีกแล้วเติมแต่น้ำอย่างเดียวอันนี้ผมผสมแล้วนะครับก็คือผมใส่ A และ B เท่าๆกันแล้วนี่ผมก็จะมาเดิน ไล่ใส่น้ำเพื่อให้เกิด ให้น้ำเต็มขอบแล้วก็ได้อากาศด้วยเนี่ยครับอย่างเงี้ยผมใส่ไปเห็นไหมฮะ ผมใส่ไปเลยครับทั้งสองอันอ่ะมันก็รวมกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็เดินไล่ฉีดแล้วมีกี่กล่องล่ะเราก็ทำอย่างเงี้ยมันจะไวกว่าการที่ ท่านจะต้องใส่ A ตัวหนึ่งแล้วต้องมานั่งคนใส่ B ตัวหนึ่งมานั่งคน อันนั้นทำกินอยู่กับบ้านทำกินปลูก2กล่องกล่อง2กล่องก็ได้ครับแต่ถ้าเราทำเป็นอาชีพอ่ะ เราไม่มีเวลามานั่งกวนสมมติว่าผมทำอาทิตย์หนึ่งอ่ะสัปดาห์หนึ่งอ่ะ100กล่องวันเดียวผมทำ100กล่องอ่ะ ผมจะนั่งกวนกี่รอบละฮะ ใช่ไหม เราก็พลิกแพลงปรับเปลี่ยนแล้วก็ทดลองดู ว่า จะเกิดผลอะไรขึ้นเมื่อทำอย่างนี้ผมทำอย่างนี้มาตั้งแต่ เมื่อ2ปีที่3ปีที่แล้วครับ ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยฮะ เนี่ยครับเนี่ยพอใส่ปุ๋ยไปแล้วผมก็ พยายามฉีดน้ำให้เข้ากันเรามองรู้นะครับว่ามันเข้ากันหรือยังเพราะว่าปุ๋ยอ่ะมันจับตัวกันใช่ไหมครับมันจะมีสีเข้มสีอ่อนเนี่ยเราก็ฉีดไล่ฉีดไปเหมือนเรายืนเล่นน้ำอะฮะ นะครับยืนเล่นน้ำทำสวนมีความสุขก็ดูผัก ตัวอื่นไปอ่ะแล้วก็ฉีดอื่นไปบ้างฮะลดอุณหภูมิในแปลงผักด้วยตอนร้อนนะฮะมันร้อนนี่แล้วก็ฉีดได้ผมได้ครับไม่เป็นไรนี่ ฉีดลดอุณหภูมิ เพราะอันนี้อากาศร้อนเนี่ยครับแล้วก็ฉีดเติมไปมุดว่าคุณมีกล่องกี่กล่องล่ะครับอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณมีกล่องอยู่50กล่องคุณต้องปลูก50กล่องคุณก็เดินฉีดไปเนี่ยวันเดียวเดี๋ยวไม่เกิน2ชั่วโมงชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้วฮะ แป๊บเดียวเนี่ยคุณก็เดินฉีดไปนี่คือเป็นวิธีการที่ทำง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากมานั่งใส่น้ำ แล้วก็นั่งกวนใส่ A ไปก่อนนะครับแล้วก็กวนให้เราคนให้เข้ากันแล้วก็ใส่ B นะครับไม่ต้องฮะใส่ทั้ง A ทั้ง B พร้อมกันนี่แหละฮะ ใส่ไปเลยแล้วก็ใส่น้ำทีหลังเนี่ยให้น้ำให้เต็มขอบ ใส่แค่4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรนะครับปุ๋ยของผมเนี่ยที่ผมทำขายทุกท่านเนี่ย ใช้ประหยัดมากเลยนะฮะ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเท่ากับว่ากล่องเนี้ยใส่กล่องปลูกแบบมืออาชีพเลยนะฮะใส่กล่องนี้ก็90 ซีซี ใส่ไปเลยใส่น้ำเสร็จแล้วพอเต็มและเรียบร้อยนะครับเต็มถึงขอบระดับแล้ว เราก็ ปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาไว้นะครับ อย่างนี้ ปิดฝาไว้1วันนะครับ แล้วท่านก็ค่อยนำต้นกล้า ในแปลงของท่านมาลงปลูกที่กล่องนะครับ1วันอย่างวันนี้ตอนเช้าผมทำก็พรุ่งนี้แหละ นะครับ ค่อยมาลงนะครับ โอเค